พ่อเจ้าเคยบอกไหมว่าทำไมข้าถึงปวดกระดูกเวลาอากาศเปลี่ยน สงคราม ทหารพวกมันฆ่าทุกๆคน
ข้าไม่ได้กลัวศัตรูของเรา พวกนั้นพูดถึงสันติและฝันถึงสงคราม คนของเราสมควรได้รับอิสระจากการกดขี่
การแก้แค้นเป็นหนทางที่โดดเดี่ยวนะ Naoe เชื่อข้าเถอะ มันยังมีวิธีเยียวยาอื่นอยู่
คนที่รีบร้อนใช้อำนาจในทางที่ผิดไม่สมควรได้ครองอำนาจนั้นไว้
พวกเราจะได้เรียนรู้จากกันและกันอีกมาก Yasuke
เจ้าจะมองออกเมื่อสองคนสามารถเข้ากันได้ ส่งเสริมกันและกันเมื่ออยู่ร่วมกัน
การไล่ล่าผู้อ่อนแอนั้นไร้เกียรติ
ร่วมมือกัน เราจะนำพาความยุติธรรมกลับมาให้ผู้คน
Assassin's Creed Shadow.